ท่านที่ต้องการมองหาปุ๋ยเม็ดใส่ยางพารา นะครับ ท่านลองมองดูสวนของท่านก่อนว่าอันดับแรกท่านสังเกตดูนะครับยางพาราของท่านมียางหน้าตายไหม ดิน มีไขของไส้เดือนไหม นะแล้วก็ดูดินมันแข็งมันแน่นไหมแต่ถ้าหากว่ามีปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นยางหน้าตายยางตายนึ่งดินแข็งดินแน่น ครูเสมียนแนะนำปุ๋ยตัวนี้เลยครับ นี่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมี เจ เอ็น ซี หกสามสาม เพราะว่าสามารถจะแก้ปัญหายางหน้าตายให้กับสวนยางพาราของท่านได้ เพราะปุ๋ยตัวนี้ครับจะผสม เชื้อไตรโคเดอร์มาโดยการน็อกสปอร์ใส่ซึ่งหนึ่งถุงเนี่ยมีเป็นพันพันล้านสตอเลยทีเดียวนะครับ พอฝนตกลงมาปุ๋ยมันก็จะละลาย แล้วก็พืชจะได้กินแล้วก็ตัวสปอร์ของเชื้อไตรโคเดอร์มาก็จะแตกออก แล้วก็จะไล่งับไล่กินเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของโรคยางหน้าตาย ให้กับท่าน แล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับดินท่านไหนที่เป็นกรดดินที่มันไม่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของต้นยางนะฮะ ตัวนี้ก็จะผสมซิลิก้านาโนนะครับซึ่งตัวนี้ได้รับอนุญาตจากวว ววก็คือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะฮะก็คือเขาอนุญาตให้นำครับซิลิก้านาโนซึ่งคุณสมบัติของซิลิก้านาโนก็คือมีคุณสมบัติครับปรับค่า พี เอช ของดินที่เป็นกรดเป็นด่างให้สภาพกลายเป็นกลางแล้วก็ระเบิดหน้าดินดินที่แข็งดินที่แน่นครับดินจะโปร่งร่วนซุยเมื่อดินโปร่งร่วนซุยจะทำให้ไส้เดือนนี้เต็มไปหมดเลยครับสามเดือนเท่านั้นทดลองดูครับครูเสมียนใช้มาเจ็ดปีแล้วสำหรับตัวนี้ในสวนยางพารานะครับแล้วก็ยางหน้าตายสวนครูเสมียนไม่มีเลยนะครับก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเอาไปทดลองใช้ลองดูนะครับสวนไหนมีปัญหายางตายนึ่งยางหน้าตาย ดินที่ไม่มีไส้เดือนขึ้นสามเดือนเท่านั้นไส้เดือนก็จะเต็มหมดเลย แล้วก็ปุ๋ยของเรานะครับปุ๋ยตัวนี้มีธาตุอาหารครบไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมมากถึงสิบหกชนิดสิบหกอย่างในปุ๋ยถุงเดียวนะครับแล้วก็ยังมีอินทรีย์วัตถุเพื่อที่จะช่วยปรับปรุงดินของท่านทำให้ดินของท่านร่วนซุยเหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืช นี่แหละครับครูศรีมันถึงบอกว่าปุ๋ยตัวนี้ถือว่าเป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดในการใส่ยางพารา และก็ปุ๋ยตัวนี้ใส่ปีเดียวนะครับงามข้ามปีเลยทีเดียวก็คือปีหนึ่งใส่ครั้งเดียวจบครับปีต่อไปถ้าหากว่าท่านยังไม่มีเงินซื้อปุ๋ยเม็ดมาใส่ท่านสามารถกรีดยาง เอาน้ำยางไปขายก่อนค่อยมาซื้อทีหลังก็ยังได้เพราะยางของท่านก็จะเขียวชอุ่มตลอดไปอย่าลืมเอาไปทดลองใช้สำหรับท่านไหนต้องการใช้ปุ๋ยเม็ดในยางพาราครูเสมียนแนะนำครับ เจ เอ็น ซี หกสามสาม ยี่ห้อนี้พบกันคลิปต่อไปสวัสดีทุกท่านครับ